3 นาทีกับดีเดี๋ยว ตอนส่งการบ้าน
นี่แน่นี่แน่นี่แน่ฮ่าชนะแล้ว วันนี้ชนะทั้งวันเลย
เล่นแต่เกมนะ
แหมวันหยุดทั้งทีต้องเล่นเกมสักหน่อย
แล้วการบ้านเสร็จแล้วเหรอ ถึงได้มาเล่นเกมสบายใจแบบนี้ ส่งพรุ่งนี้แล้วนะ
เสร็จแล้วพร้อมส่งโถเอ้ย
ก็ดี แต่ยังดีไม่พอ เราต้องมีความรับผิดชอบต่อตัวเองให้มากกว่านี้
รับผิดชอบยังไงหรอ
ก็เดี๋ยวยังไม่ได้อาบน้ำแปรงฟันเลย เหล่านี้เป็นสิ่งที่เดี๋ยวต้องรับผิดชอบต่อตัวเองนะ ดูสิ ที่นอนก็ยังไม่ได้เก็บ ถ้าคุณแม่มาเห็นต้องโดนดุแน่ๆ แล้วนี่ทานข้าวเสร็จก็ยังไม่เก็บจานข้าว ทิ้งไว้ให้เป็นภาระของคนอื่นอย่างเนี้ยไม่ดีเลยนะ คนอื่นต้องมาตามเก็บให้ ทั้งที่เป็นหน้าที่ของเราเองที่ต้องทำให้เรียบร้อย
เดี๋ยวคิดว่าพอเล่นเกมเสร็จแล้วค่อยไปทำก็ได้นะ
ไม่ได้นะ ต้องทำให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาเล่นเกม จะได้ไม่ต้องโดนคุณแม่ตำหนิอีก คุณแม่ก็ต้องมีความรับผิดชอบที่ต้องดูแลงานต่างๆ อะไรที่เป็นหน้าที่ของเราก็ควรจะทำนะ จะได้ไม่ไปเพิ่มภาระให้คนอื่น สิ่งเหล่านี้ถ้าเราปฏิบัติบ่อยๆ มันจะกลายเป็นนิสัยที่ไม่ดีติดตัวเราได้
รู้แล้วน่าที่หลังจะไม่ให้คนอื่นต้องมาเดือดร้อนจากสิ่งที่เราทำอีกแล้ว
แล้วอีกอย่างนะ ถึงทำการบ้านเสร็จก็ต้องอ่านทบทวนด้วย ถึงแม้ว่าจะเป็นวันหยุด แต่เราก็ต้องหาความรู้จากตำรับตำราต่างๆ เพื่อเสริมสร้างความรู้ให้ดีมากขึ้น แล้วก็ต้องทำแบบฝึกหัดเพื่อทดสอบความเข้าใจในสิ่งที่เรียนมา เมื่อถึงเวลาสอบนะ จะได้ทำข้อสอบได้ไง แล้วนี่เตรียมอุปกรณ์ที่จะต้องใช้เรียนในวันพรุ่งนี้หรือยัง อย่ามัวแต่เล่นเกมเพลินล่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลืมกล่องดินสอ จะถูกคุณครูดุได้ เราต้องใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะ เล่นเกมก็เล่นได้ แต่ต้องรู้จักแบ่งเวลาเล่นให้เป็น เล่นเกมทั้งวันแบบเนี้ยไม่มีประโยชน์เลย อาจทำให้ถูกคุณแม่ตำหนิที่ไม่รับผิดชอบต่อตัวเอง และการเล่นเกมมากๆเนี่ยยังทำให้สายตาเสียด้วยนะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว จะได้เก่งแบบดีใช่ไหม แหมบอกเทคนิคเรียนเก่งแบบเนี้ย ระวังจะมีคนเก่งเพิ่มขึ้นนะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
ก็ดีสิ เราจะได้มีเพื่อน ว่าแล้วก็มาอ่านหนังสือกันดีกว่า แล้วมาแข่งกันทำแบบฝึกหัด ถ้าเดี๋ยวได้คะแนนเยอะกว่า จะยอมให้เล่นเกมชั่วโมงนึง
ว้าว เป็นข้อเสนอที่เจ๋งมากเลยอะงั้นเริ่มจากวิชาเลขก่อนเลยแล้วกันเนาะ
ตกลง แต่ก่อนที่จะทำอย่างอื่น แล้วว่าเดี๋ยวไปแปรงฟันก่อนดีไหมอ่ะ แล้วค่อยมาอ่านหนังสือ คือแบบว่ากลิ่นปากไม่ใช่เรื่องตลกเลยอ่ะ